คุณภาพชีวิตดีแน่เสริมสุขภาพป้องกันโรคไม่ให้แย่เจ็บป่วยไม่ต้องกังวลค่ารักษาเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักษา
หน่วยปฏิบัติการ 1330 ตอนภาวะฉุกเฉิน
ภาวะฉุกเฉิน ภาวะฉุกเฉิน เปิดสถานี UCEP
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ปิ๊บปิ๊บ
ภาวะฉุกเฉิน ภาวะฉุกเฉิน เปิดสถานี UCEP
นี่มันไมโครชิปรหัสพิเศษ 1669 ที่จะเปลี่ยนเป็นแคปซูลยานลงไปช่วยเหลือบนพื้นโลกอัตโนมัติ กรณีเกิดภาวะวิกฤตด้านสุขภาพที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิต ปิ๊บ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 เข้ารหัส 1330 ปิ๊บปิ๊บ
รับทราบ พร้อมปฏิบัติภารกิจเจ้าค่ะ
ล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้าหมาย ปิ๊บปิ๊บ
เราเจอเป้าหมายแล้ว อยู่นั่นเจ้าค่ะ
โอ้ยหายใจไม่ออกแล้ว แน่นหน้าอก
คุณแม่อดทนอีกนิดนะ เรากำลังจะไปโรงพยาบาล แท็กซี่ไปไหนหมดอะ
สวัสดี ไปกับเราเถอะเจ้าค่ะ เราดูแลเรื่องวิกฤตสุขภาพ ยาน UCEP รหัส 1669
อ๋อสุขใจอุ่นใจ ฉันจำเธอได้ ช่วยแม่ฉันด้วย
ถึงแล้วเจ้าค่ะ ส่งตัวคนไข้เข้าห้องฉุกเฉิน
คุณแม่คงไม่เป็นอะไรนะ
ปลอดภัยแน่นอนเจ้าค่ะ เพราะถึงมือหมอทันเวลา
เมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินด้านสุขภาพ หมดสติ ไม่หายใจ เจ็บหน้าอกเฉียบพลัน แขนขาอ่อนแรง เข้าข่ายภาวะฉุกเฉินแบบนี้นะเจ้าคะ คนไทยทุกคนติดต่อ 1669 ได้เลย เพื่อรักษาอย่างทันท่วงที โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ภายใน 72 ชั่วโมงเจ้าค่ะ เคสหนักเรามีรถไปรับส่งเข้ารักษาได้ในโรงพยาบาลทุกแห่งในประเทศไทย ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์บัตรทอง
ขอบคุณสุขใจกับอุ่นใจมากนะคะ ถ้ามาไม่ทันคุณแม่ต้องแย่แน่ๆเลย เพราะนาทีเดียวก็มีค่ากับผู้ป่วยมากๆค่ะ
และถ้าเป็นกรณีของอุบัติเหตุ จนเกิดภาวะฉุกเฉินด้านสุขภาพ ก็ใช้สิทธิ์เบิกได้จากพรบผู้ประสบภัยทางรถยนต์ส่วนหนึ่งเจ้าค่ะ และค่าใช้จ่ายที่เหลือก็มาเบิกเพิ่มได้จากสิทธิบัตรทอง จึงมั่นใจได้ว่าสิทธิ์เหล่านี้ครอบคลุมทุกคนแน่นอนเจ้าค่ะ
ยอดคุณป้าเพ็ญศรี ตอนนี้คุณป้าเพ็ญศรีอาการดีขึ้นและรู้สึกตัวแล้วครับ
เย้ คุณแม่ฟื้นแล้ว
ดีใจด้วยนะเจ้าคะ ที่คุณแม่ปลอดภัย งั้นเราต้องขอตัวก่อนแล้วล่ะเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เมื่อมีปัญหาให้กด 1330 เราจะอยู่ตรงนี้เสมอนะ
บ๊ายบาย
แล้วลงมาหาพวกเราอีกนะ สุขใจอุ่นใจ
นึกถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิบัตรทอง 30 บาท นึกถึงสปสช.
สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสิทธิประโยชน์ฟรีของคนไทยทุกคน
โทรได้เลยไม่ต้องรอโรคภัยไม่ต้องกลัว เพราะทุกคนมีสิทธิรักษาส่วนตัว สายด่วนสปสชเราพร้อมดูแลคุณ
คุณภาพชีวิตดีแน่ เสริมสุขภาพป้องกันโรคไม่ให้แย่ เจ็บป่วยไม่ต้องกังวลค่ารักษา เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักษา สิทธินั้นเรียกว่า สิทธิสปสช สอบถามเพิ่มเติมโทรสายด่วน สปสช 1330 นะครับ